สวัสดีครับต้าห์อู๋นะครับ
สวัสดีครับ ออฟโรดนะครับ
เรื่องเลยซีรีส์ใหม่เป็นยังไงบ้างอ่ะประกาศไปปุ๊บฮือฮาแบบ
ครับ
ครับ
ทำลายแตกแตก
ก็เพิ่งประกาศชื่อซีรีส์กันไปนะครับผมกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Century of Love นะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งผลงานที่พวกเราตั้งใจกันมากๆเลย แล้วก็พล็อตเรื่องเนี่ยผมได้เห็นมีโอกาสทุกคนเนี่ยไปเล่นใน X ว่าแบบจะเดาไว้ว่าจะเป็นเรื่องแนวยังไงนะครับผมเพราะว่าเราปล่อยทั้งตัวที่เป็นโปสเตอร์ซีรีส์ออกมา แล้วก็ทั้งตัวของ costume เสื้อผ้าก็สนุกดีครับเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ได้เข้าไปส่องมาครับ
วันนี้เราพูดอะไรเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ได้บ้าง
ก็จริงๆ อย่างผมเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าจากที่เราถ่ายมาทั้งหมดตอนนี้ 26 คิวแล้วนะครับคือ
ครับ
เรื่องราวเนี่ยตอนที่อ่านเนี่ยว่าเข้มข้นแน่นอน แต่ว่าเราได้พี่หวอมากำกับอีก
ครับ
ที่ใส่ความ intense นะครับ แล้วก็ความทุกอย่างมันเป็น emotional แล้วก็มีการตีความออกมาทั้งหมด เรารู้สึกว่าหุยนี่หรอคือการแบบว่าการแสดงซีรีส์การแสดงละคร
ครับ อืมครับ
มันเป็นใหม่ใหม่มากสำหรับผม เพราะว่าเราไม่เคยได้แสดงระดับนี้เลยเนาะที่ว่าผมว่าออฟโรดก็น่าจะใหม่เหมือนกันด้วยสำหรับอันเนี้ย
ครับ ใหม่มากเลยครับ
เพราะว่า มันมีการตีความในมุมของผู้กำกับที่ตีความมาอีกครั้งกับตัวละคร แล้วก็มีการทำงานกับเราอีกมันเลยกล้าบอกได้เลยว่าเรื่องเนี้ยมันสนุกแน่นอนคือมันเข้มข้นไม่มีตรงไหนเลยที่ลอยๆ
ครับ
หรือว่าไม่เป็นแค่แบบ
ครับ
แม้แต่ซีนเล็กๆน้อย
อืมเขาคือมี detail in detail เยอะมาก
ๆ ใช่ครับ คือพี่หวอนี่คือเก่งเก่งมากเก่งแบบ respect แล้วก็หลังจากที่เราทำผลงานนี้ไปเราเชื่อได้เลยว่าแบบเราในด้านการแสดงในวงการบันเทิงอ่ะ
ครับ
ผมว่าได้อะไรจากตรงนี้เยอะมากๆครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราไปเนี่ยเราเหมือนเราได้ครูเราไปเรียนรู้ในทุกๆวันแบบเรียนรู้ในแต่ละคิวที่ไปรู้สึกว่าเติบโตขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นแล้วได้รู้ว่าการแสดงที่แบบว่าจริงๆแล้วก็การแบบเจอผู้กำกับที่ละเอียดขนาดนี้มันทำให้เราได้แบบทำการบ้านจากที่เราว่ามันพอแล้วมันต้องทำขึ้นไปอีกแล้วก็มันทำให้เราแบบ
ครู
เก็บ detail เนาะเยอะมากๆเลยและที่สำคัญเนี่ยเราได้เจอกับทีมงานแล้วก็ทั้งเพื่อนร่วมงานที่มีมากความสามารถนะครับผมแบบนักแสดงที่แบบมีมากความสามารถอีกหลายท่านเลยก็ดีใจมากๆดีใจจริงๆครับ
ที่ไปฮ่องกงนี่คือแอบไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
อันนี้เป็นงานครับเป็นงานไปทำงานครับ
เป็นงานครับ แต่ว่าก็แอบไปขอมาเหมือนกัน ว่า
เออ
ให้ทุกอย่างราบรื่นเพราะว่าได้ยินว่าที่ฮ่องกงก็คือศักดิ์สิทธิ์มากเรื่องพวกนี้
ครับ ครับผม
เราไปทำอะไรบ้าง
ครับ
เราไปถ่าย
ไปทำก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับที่เราลงก็เราไปดิสนีย์ฮ่องกงนะครับผมไปดิสนีย์ฮ่องกงแล้วก็มีโอกาสไปทำบุญเขาเรียกว่าทำบุญไหมขอพรแล้วกันใช้คำว่าขอพร
ครับ
ไปวัดอะไรนะ
วัด
ไปเป็นของแชร์ลิงเอียะครับ
ไชหลิงเอีย
ที่เขาว่า
ไม่ใช่เหรออันเนี้ยวัด เขาผูกดวงไม่ใช่เหรอ
เสริมดวง
เอาเป็นว่าดวงที่ทำให้เราได้เจอคนที่มีวาสนาต่อกัน
เอ่อ
เพราะผมพูดไปเลยว่า ผมขอให้ได้เจอคนที่มีวาสนากับต่อกัน
วาสนาผู้ใดเนาะ
อืม
วาสนาเหมือนเราตอนนี้ฮะเรามีวาสนาต่อกันก็แล้วเจอกัน3 ปีใช่ครับ
ครับ
ยังไงนะออฟ
ครับ ก็อย่างที่เขาว่าเลยครับ
คือผมมันไม่รู้เรื่องเลยคือเราไปใช่ปะ
อืม
คือมันจะมีรูปปั้นผู้หญิงกับผู้ชาย เราก็ไม่รู้ แต่ว่าเราเห็นในวิดีโอเขาไปทำฝั่งขวาเสร็จเขาก็บอกว่าอยากได้แฟนผู้ชายเหรอเป็นภาษาจีน เราก็เออ อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้อยากได้ใครครับอะไรอย่างนี้เราก็เลยขอเป็นเรื่องของวาสนาไปแทน
อื
ว่าขอให้ด้ายแดงนี้นำพาไปสู่คนที่มีวาสนาต่อกัน
ม วาสนาต่อกัน
ก็ต้องดูกันไปนะเอ๊ะหรือว่า อันนี้ผม spoil อะไรไปหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้
รอดูรอดู ครับ
ได้ spoil ได้
spoil ได้เหรอคือ
นี่หรือวาสนาอะไร
นี่หรือวาสนานำพาแต่เสียใจ แต่เข้มข้นจริงๆคือพวกเราเนี่ยผ่านมาด้วยหยาดเหงื่อ น้ำตา และ
ต้าออฟโรดต้าออฟโรด
ผมกำลังตามเขาอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่
คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับทุกคนคือเราแค่รู้สึกว่าเราทุ่มเทมากออฟโรดก็ทุ่มเทมากผมก็ทุ่มเทมาก
ทุ่มเท
มันใช้พลังกายแล้วก็พลังใจแบบเต็มที่เลยคือผมบอกตรงว่ากับซีรีส์เรื่องนี้พูดตรงๆเลยนะผมเคย give up กับมันผมร้องไห้แล้วก็เขาคือร้องไห้ที่แบบคือเราเครียดจนเส้นเลือดมันขึ้นอ่ะ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ป่วยเลยคือแบบบอกกับทีมบอกกับช่องเลยว่าผมคงเป็นนักแสดงไม่ได้ พูดตรงผมพูดแบบนี้เลยว่าแบบผมไม่เข้าใจการแสดงจริงๆมันคือมันต้องการระดับไหนอะไรเงี้ยหรือว่ามันเป็นยังไงคือเราเครียดมากเพราะเราจริงจังกับมันมากแต่ว่าด้วยทีมทุกคนนะครับช่วยกันมีออฟโรดด้วยแบบว่าทุกคนคือพอมันช่วยกันแล้วก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ มันได้ทำงานกับ character จริงๆมันได้เห็นสภาพแวดล้อมที่เป็นกองที่จริงจังจริงๆแล้วพี่หวอก็ ต้องยอมรับเลยว่าพี่เขาเก่งมากแบบมืออาชีพมากมันด้วยช่องวัน support ด้วยทีม support ด้วยทุกอย่างมันสำหรับงานนี้ผมว่ามัน perfect มากแล้วผมรู้สึกว่าผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วก็ กล้าที่จะแบบว่าเอาผลงานนี้ให้ทุกคนดูเพราะรู้สึกว่ามันคงไม่ใช่ มันเป็นอีก next level แล้วอะ
แต่น้ำเสียงเราดูแบบนี่มากเลยอะดูแบบ
จริงจังมากเพราะตั้งใจจริงๆ
ตั้งใจ
ดูมีมันมีคิวบูด้วยใช่ไหม
ครับ
มีคิวบูด้วยครับคือเขามี stunt ให้ แต่ผมอยากเล่นเอง
อ๋อเมื่อกี้นี้ก็เลยมาถึงก็เลยสวัสดีตรงนั้นก่อน
อ๋อใช่ครับ นี่เลย
เราจะได้ดูเมื่อไหร่คะตอนนี้
มิสเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่บอกครับยัง
6 กรกฎาคมบอกได้แล้ว
เร็วๆนี้
อ๋อเร็วๆนี้ วันไหนนะ
อีกอึดใจเดียว
อ๋อ
5 4 3 2 1
ครับผมก็เร็วๆนี้นะครับผมถ้า
ตัดอ่อนตัดอ่อน
ฮะตอนนี้ยังอันนี้พูดได้เลยใช่ไหมครับแล้วก็การ5
ยังไม่นิ่ง
4 3 2ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับติดตามเร็วๆนี้นะครับว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับรอติดตามได้เลย
ขอย้อนไปคอนเสิร์ตคู่
เออ
เฮ้ย
พี่เนี่ยดู
สนุกไหมครับ
น่ารักมาก
ครับ
เอออันนั้นน่ะ
Energy จริงๆ Energy หมดตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ
ไม่โหแต่ได้ข่าวว่าลากยาวเป็นอีกวันหนึ่ง
อ๋อใช่ครับทั้งวันเราอยู่บน stage
ตอนนั้นเหมือนเรา เหมือนผมเป็นร่างทรง <laughs> ให้
แต่เราดู enjoy เราสนุกสนานกันมากเลยนะวันนั้นดู happy
ใช่ครับ เราเรียกความสุขของเรามาลงอย่างเดียวเลยฮะละทิ้งความปวดล้าทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ามันกลายเป็นว่าเราคือจริง
แต่เราก็แซวแซวหนักนะแซวเก่งมาก
ๆ <laughs> ก็เอาเพื่อนใช่ไหมครับใช่คือด้วยความที่จริงๆแล้วพอคอนเสิร์ตมันสนุกใช่ไหมมันสนุกมากยิ่งช่วงท้ายคือพวกเราใส่เต้นกันเต็มมากแล้วเรา
Enjoy
เต้นไปจนลืมว่าอ๋อมี high charge นี่นะ มี benefit อีก4 ชั่วโมงนี่นะ
อืม ก็ถือว่าเต็มที่ในทุกๆทุกๆ
ใช่
part ละกันเราอยากให้ทุกคน enjoy ที่สุดเพราะว่าเรารู้ว่า nature ของแฟนคลับพวกเราเป็นแบบไหน
เรารู้ใช่ไหมว่ามีมเราเยอะที่สุดตอนนั้นเยอะมากเลย
โอ้เยอะมากครับตั้งแต่เขาลื่นล้มเนี่ย เขินเลย
คือ
หล่อลื่น
คือมันเป็นโต๊ะผ้าไงฮะแล้วเราก็อยากจะเต้นคือเรารู้สึกว่าถ้าเรายืนเฉยๆอะร่างกายเหมือนกล้ามเนื้อมันไม่ได้ถูกใช้อะมันก็จะปวด
กลัวหลับ
เราเลยต้องใช้มันให้มันรู้สึกว่าไม่ปวด ให้มันกระจายไปปวดทุกๆที่
ไม่ถามหน่อยสิด้วยความดึกขนาดนั้นเราง่วงนอนด้วยไหมเราถึงได้แบบ energy เราเต็มเพราะเราง่วง
โอ้
ก็ด้วยครับเป็นการ boost energy กับพวกเราด้วยแล้วก็แฟนคลับด้วยหลายๆคนเพราะว่าวันนั้นแฟนคลับก็เต็มที่เราก็เต็มที่เหมือนกันเพราะว่าได้ข่าวว่าแฟนคลับก็หิวข้าวมากอากาศแบบเป็นลมเลยอ่ะ
ใช่ครับ ใช
ก็เป็นห่วง่แฟนคลับทุกๆคนนะครับรอบหน้าเดี๋ยวเราคิดคอนเซปต์จัด
ฉะนั้น รอบหน้าจะจัดเป็นแคมป์ 3 วัน3
เป็นแคมป์
วัน 2 คืนแล้วเดี๋ยว
นี่คุยไปแล้วนะนี่
เอ้ยอันนี้ผมว่าดีจริงๆนะ
เราจะมี action plan ในการที่เดี๋ยวตรงนี้เวลานี้ทุกคนไปแยกย้ายไปอาบน้ำนะครับเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
ตั้งแคมป์ไว้
ใช่
เราเริ่มสนุกสนานกับการที่จะแบบว่ามาเจอแฟนๆอย่างนี้แล้วเนาะ
สนุกอยู่แล้วเพราะผมมาสนุกกับแฟนคลับอยู่แล้วเพราะเรารู้สึกแบบว่าเหมือนเราเวลาเราอยู่กับแฟนคลับอ่ะมันเหมือนเราได้ปล่อยตัวปล่อยใจเพราะในยิ่งด้วยช่วงนี้ด้วยเราทำงานด้วยเนาะ
ครับ
ในกองบางทีเราเก็บกด คือเราต้องจริงจังพุ่งตรงคือเราจริงจังคือผมมันเป็นคนสมาธิสั้นในกองผมแบบ
ต้องเต็มต้องแบบมีต้องมีสมาธิตลอดเวลา
ตาม
ไม่ได้
เราห้ามหลุดห้ามหลุดต้องอยู่ในอิน
อยู่หน้ากล้องคืออย่างนี้เลยต้องตั้งใจแล้วพอเวลาเราได้เจอแฟนคลับมาเลยได้ปลดปล่อยออกมา ได้แต่ว่ามันไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะทุกคนมันแค่รู้สึกว่ามันพอมันได้เจอแฟนคลับอ่ะมันคือคนที่แบบเราอยากจะมาแชร์มาอะไรด้วย
ตอนนี้เหมือนเราทุ่มเทกับซีรีส์เยอะมากเลยในเพลงเรา
ใช่ครับ
เพลงใช่ไหมครับเพลงก็จริงๆก็ใกล้แล้วครับ ใกล้เริ่มแล้ว
ใกล้เริ่มแล้ว
แต่เพลงประกอบละครเราเพราะนะ เพลงผมพูดเป็นละครตลอดเลย เพลงประกอบซีรีส์ เพลงเราซีรีส์ก็แป๊บนึงนะ กำลังสับสนปรึ๊ปรึ๊ปรึ๊ เพลงซีรีส์เรา
อืม
ได้ ใช่คืออันนี้ใครอ่านปากผมออกต้องอุบไปเลย คือพวกเราได้
ไม่ธรรมดาว่ะ
อ่านออกปะ ยูอ่านออกปะ
อ่าไหนพูดอีกที
เราได้ เฮ้ย
อะไรมาสักอย่าง
ใช่
ไม่เนี่ยมันทำให้
น่าจะคนละเรื่องกันมั้งครับ
แล้วก็จริงๆนะครับในตอนที่หนึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปนั่งดูคนเดียว มันเหงา มันเหงา
สองคนไหมดูสองคน ไม่ดูสองคนไหม
ดู1 ชั่วโมงไฮทัช5 ชั่วโมง
เธอ
ว่าสนามพี่เลว
เตรียมมานอนอะเตรียมมานอน
แต่คุณไม่หลับแน่นอนเพราะตอนที่หนึ่งเข้มข้นมาก มีอะไรให้พูดถึงเยอะ ผมบอกได้เลยว่าคุณบอยถกลเกียรติ คุณจะต้องภูมิใจ ครับพี่บอย
เอางี้ถ้ามันจะยาวนานขนาดนั้นแฟนคลับต้องเตรียมอะไรมาบ้างวันนั้น
ทิชชู่ เตรียมอะไรมาอีกบอกเขาไป
ได้เตรียมอะไรอีกอ่ะ
หุย
อืมหุ้ยรู้ได้ไง มีอะไรนะ โอ้ยอันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
หุย เฮ้ย เรื่องนี้นะครับ ว้าว อ๋อเขาแซวเรา คือ
ครับอาสัมภาษณ์ต่อ
เรา enjoy กับทุก moment คือ EP 1ทุกคนผมบอกเลยว่าเชื่อไหมว่าผมนั่งอ่าน แล้วเราบวกกับที่เราถ่ายไปอ่ะคือตอนแรกผมอ่านแล้วก็สนุกแล้วนะบทอ่ะ เราถ่ายไปที่มันเสร็จเกือบจะเสร็จหมดแล้วอะ EP 1อ่ะแทบจะเสร็จหมดแล้วทุกอันอ่ะ
จินตนาการเห็นหมดเอามาต่อ
แล้วแบบเฮ้ยโอ้ my god โทรทัศน์ทองคำนาฏราช
เอ้ย
เดี๋ยวมาร่วมงานเหมือนกัน
มาร่วมงาน
มาร่วมงานเพราะว่าปีนี้ก็มาแล้วแต่ว่ามัน
มานั่งดู
พูดตรงๆพี่หนึ่งครับ พี่ปาล์มนะครับพี่คนนึงชื่ออะไรนะ อันนี้เพิ่งออก เอาไปดึงสองซ้ำทีมเขียนบทพี่หนึ่งพี่ปาล์มพวกเขา3 คนนั้น คือผมอยากจะลงไปกระโดดแล้วก็คุกเข่าแล้ว กราบ
อ่ะรอดูเดี๋ยวถ่ายไว้
คือเก่งมาก
เดี๋ยวฝากออฟโรดด้วยนะ
ใช่ไหม
ครับ
ฝากออฟโรดด้วย
ฝากถ่ายให้ดูด้วยใช่ไหมตอนกระโดดลงไปขอบคุณใช่ไหม
ดีป่ะดีป่ะ
ดีดีมากคือเรารู้สึกเราอ่านเรายังอินเลยอ่ะอินมากๆแบบแล้วแต่ละซีนคือแบบ เฮ้ยเขาคิดได้ไงเขาคิดได้ไงแล้วจินตนาการเขาแบบล้ำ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 เลิศมาก
เป็นครั้งแรกที่ผมอ่านบทแล้วผมร้องไห้ จะแสดงได้ไหมวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่คือเราอินไปกับมันจริงอันนี้ไม่ล้อเล่นนะ
เอารางวัลมาจะเอารางวัลให้ตอนนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่ามันสนุกแล้วเราอยากจะทำมันให้เต็มที่แหละแล้วก็ไม่ได้คาดหวังกับมันเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ปีหน้า
แต่ปีหน้า
ที่แบบอยากเห็นเราทำอีกอย่างหนึ่ง
ทำอะไรครับ
Stand-up comedy
comedy
stand-up comedy แบบว่า เดี่ยวพูดไปเลยเดี่ยวไมโครโฟนอะไรเงี้ยได้ไหม
เดี่ยวต้าห์อู๋ อยู่ในแผน
มีอีกเหรอ
แต่ต้องรอเวลา
มีแล้วด้วยเหรออยู่ในแผน
ผมมามีไอเดียมากเลยว่าจริงๆอ่ะคอนเสิร์ตของผมอ่ะ ยังไม่มีนะอันนี้บอกก่อนว่ายังไม่มีนะ ผมไม่อยากจะทำให้มันเป็น feel แบบ musical ด้วยเป็นทอล์กโชว์ด้วยเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ใช่ แล้วผมแบบว่า
ปรึกษาเราบ้างไหมออฟโรดเขาปรึกษาเราบ้าง
12 ชั่วโมง
ครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็เออเออเอาตามน้ำไป
เขาคงเป็นเรื่องราวส่วนใหญ่ในชีวิตของผมออฟโรดแหละเพราะมีเรื่องเล่าเยอะมากพี่
เรื่องราวของผมกับออฟโรดเลยเหรอ
ไม่คิดลิขสิทธิ์ได้ปะ
ไม่ลิขสิทธิ์เลยเหรอ
เออไม่คิดลิขสิทธิ์ถ้า
เดี๋ยวขอประโยคเมื่อกี้ก่อนเรื่องราวของผมกับออฟโรดเลยเหรอ
ผูยแต่ต้องบอกว่าชีวิตในวงการบันเทิงนี่ไม่มีตอนไหนเลยที่ผมไม่มีเขานะ
เออจากนี้และตลอดไป
แค่ก้าวขาเข้ามาก็ออฟโรดแล้ว
เออ
แค่ก้าวขาเข้ามาก็ก้าวไปด้วยกันแล้ว
ถึงว่าดีวันนี้ก็ต้องใส่แหวนวงใหม่คู่ด้วย
อันเดิมครับอันเดิมยังอยู่ผมหาเจอแล้ว
แต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นคู่แบบเอามาโชว์คู่กันแบบ
อุ้ย
ได้ไงไหม
เราไม่ออฟโรดอย่าไปโชว์นะ
ทำไมอ่ะ
ถือไม้สูงๆหน่อยแต่อย่าโชว์แหวนไม่อยากโชว์
อย่างนี้เหรอ
เราแค่นี้
ว่าเราขี้โชว์ใช่ป่ะ
ใช่จริงๆก็อย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นแหวนแทนใจ มันแค่รู้สึกว่าเวลาเราทำงาน มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เอาไว้บอกกันแล้วกันว่า ไม่มีใครยังมีกู
เออ
เวลาที่เหนื่อยหรือว่าเวลาเราผ่านเรื่องยากๆไปด้วยกันอ่ะมันอยากให้จำ moment ที่เราประสบความสำเร็จไปด้วยกัน
อืม
เออ ให้เพชรมันคอยเตือนว่ามันแพงนะ อืม
อ่ะออฟโรดว่าไง
ครับ
นิดนึงนิดนึงตามน้ำนิดนึงเลยมา
หรือมองไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้ผมมันปิดหน้า
มองไม่ค่อยเห็น
มองไม่ค่อยเห็นอะไรแป๊บนึงนะถึง
วันนี้มาเป็นคนน่ารัก
พี่ต้าห์อู๋คนเดียวแหละ
อะไรนะ
เห็นแต่พี่ต้าห์อู๋
โอ้ยแซวเก่งมาก
เออ หรือว่าผมแทงตา
อะไรนะ
หรือว่าผมแทงตา
ไม่มี
หรือ
ไม่มี อะไรวะ เดี๋ยวเอาโทษทีครับ
อ่ะชวนละกันชวนให้รอติดตามนะเพราะว่าอยากดูแล้วเนี่ย
ครับ
ไปชวนติดตามซีรีส์หน่อยมา
อ๋อครับผม
หนึ่งสองสาม
ครับผมก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผม Century of Love นะครับพวกเราสองคนก็แบบตั้งใจกันมากจริงๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับผลงานชิ้นนี้นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับฝากด้วยนะครับ Century of Love นะครับผมชื่อไทยสัตวรรษสวาท <laughs> ยังไม่มีชื่อเลยพี่ผมคิดไม่ออกอุบัติรักข้ามเวลาอะไรดีอะไรเดีย อุบัติ
กำลังคิดอยู่ไทย
อย่าไป spoil สิ วันละข้ามเวลา
ไม่รู้เจ๊ทะลุมิติอะไรผมไม่รู้ ผมว่าเล่นมั่วไปหมดเอาจริงๆผมแบบว่าคนชอบคิดว่าผม spoil นะ ผม
แต่ก็ว่าแต่ก็คือ
อันที่ผม spoil ทุกคนไม่เคยจับได้เลย อันที่คนคิดว่าอันนี้แหละอันนี้แหละคือโดน
ครับยกเว้นครั้งนี้ก็ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่ารอดูรอดูรอดู
เอารถช่วยพี่ด้วย ช่วยพี่ด้วย พี่มือสั่นแล้วพี่มีพิรุธเปล่า
โอ้โห ไม่ใช่ไม่มีนะครับก็รอดูแล้วกัน อะไรวะเนี่ยกูต้องแก้กันเลยเนี่ย
ช่วยด้วย
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเอ
เออ
อ เออมาเดี๋ยวถือให้
อีกมือหนึ่งจับให้พี่ว่า เออ
ยังไงฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับผมคู่ซีคู่หูดูโอตลอดกาลก๊อปไหม ไม่ใช่นี่แต่หน้าเขาหล่อเขาหล่อขึ้นนะทุกคน
เฮ้ยวันนี้น่ารักมาก
อืมขอบคุณครับ
น่ารัก
นี่ดูยิ้ม
โอ้ยไปต่อ
เขินเลยเนี่ยโดนเหมือนโดนจีบจีบพี่เขาจีบอย่างนี้เหรอ เอ้ยดี
เฮ้ย ครับประมาณนั้นแหละ
เอ้ยเสียอาการ
แต่ว่าช่วงนี้เราก็ต้าห์อู๋ก็แบบว่ามีแบบส่งจุ๊บส่งเจ๊บเอยหอมบ่อยเหมือนกันเนาะ
คือจริงๆผมทำปกติอยู่แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าทำแล้วรู้สึกว่าคนข้างนอกมองว่าขายจริงจริงๆเนี่ย ผมพูดจริงๆนะผมสนิทกันมาก
อ่า
แล้วมันก็เป็น moment ที่เราอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว มันก็พูดไงอ่ะก็เล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วมันอยู่กันอย่างนี้
แต่เราก็มองว่ามันเป็นความน่ารักนะ
คือผมเป็นคน skinship อยู่แล้ว แล้วคือเขาเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจแล้วก็วางใจอะไรอย่างเงี้ยมัน
รู้สึกว่ามันเป็น moment น่ารักอะไรอย่างงี้มากกว่า
ใช่บางทีก็ไม่ได้แบบว่าแบบ อะไรบางทีเราเหนื่อย เราก็เล่นไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ